สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ ครูออกมาทำธุระข้างนอกนะคะแล้วก็ผ่านนะระหว่างทางมีเรื่องเล่าค่ะทุกคนนะที่ครูอยู่นี้มันเป็นใกล้นะแหล่งเขาเรียกว่าเป็นคอนโดนะสูงมากเลยแล้วก็มีแหล่ง เป็นย่านท่าเรือด้วยนะคะเห็นไหมย่านท่าเรือนะข้างหลังครูเป็นท่าเรือนั่นเองนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะครูแบ่งปันนะว่าวันนี้ในย่านนี้ทำไมคนถึงนะซื้ออสังหาไม่ใช่เป็นคอนโดหรือจะเป็นที่อยู่อาศัยในย่านนี้นะคะเขาเลือกนะเลือกยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะระหว่างทางของการที่ครูจะกลับบ้านนะคะ <laughs> ก็มีเรื่องเล่านะก็วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะก็เรียกว่าอะไรด้วยอากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะอากาศนี่แบบมืดครึ้มมาเลยทีเดียวครูเหมือนจะบอกเลยว่าเหมือนจะวิ่งหนีนะ <laughs> วิ่งหนีอะไรวิ่งหนีฝนนะทุกคนก่อนหน้านั้นนะฝนตกไปแล้วนิดนึงนะแต่ก็ครูก็อยู่ ไหว้พระนั่งสมาธินะอยู่ในวัดวันนี้ใครเจอไลน์นี้คุณโคโชคดีค่ะครูบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะ ก็ วันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้มีเรื่องราวเรื่องเล่านะเรื่องแบ่งปัน ระหว่างทางก่อนที่ครูจะกลับบ้านนะทุกคน มาดูปัจจัยกันนะคะว่าย่านนี้เนี่ย มีปัจจัยอะไรกันบ้างที่ทำไมเขาถึงเลือกซื้อนะคะ วันนี้ก็เป็นพรีเมียมไลฟ์นะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะอันนี้ไลฟ์ณ แถวนี้เนี่ยมันเป็นย่านท่าเรือนั่นเองนะคะถ้าทุกคนได้ยินก็จะมีเสียงเรือแต่ณเวลานี้นะก็วันนี้เป็นวันปกติซึ่งนะคนก็ยังเวลาเนี้ยก็คือยังไม่เลิกงานกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ อาจจะดูเขาเรียกว่านะไม่ค่อยคึกคืนนะเพราะว่าการเดินทางไปกลับของพนักงานนะบางทีเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ออกมาทำงานแบบข้างนอกนะบ่อยมากนักนะอาจจะแบบสลับวันมาเข้าออฟฟิศอะไรแบบนี้นะคะวันนี้นะครูก็จะมาแบ่งปันนะสั้นๆในเรื่องของนะว่าเรื่องด้านนี้มันมีเรื่องเล่าคือปัจจัยในการเลือกซื้ออสังหานะคือแถวนี้เนี่ยจะมีคอนโดหลายหลายตึกมากนะที่ครูนั่งอยู่นี่ก็เป็นคอนโดนะสูงมากแล้วฝั่งตรงข้ามนั้นนะคะก็จะสูงพอสมควรเลยนะหลายชั้นมากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันค่ะว่าปัจจัยเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกซื้อคอนโดแถวนี้กันนะนี่คือย่านท่าเรือนะท่าเรือแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะ <laughs> บอกเลยว่า วันนี้เนี่ยก็เป็นวันทำงานแต่ว่าก็จะมีเขาเรียกว่าคนนะคะน้อยมากนะเพราะว่าคนนั้นคือในช่วงโควิดนะก็อาจจะทำงานนะเป็น work from home อยู่ที่บ้านนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะมาดูกันค่ะว่าย่านนี้แถวนี้เขาเลือกซื้อคอนโดกันนะเพราะเหตุใดนะ ย่านนี้ในคอนโดแถวนี้นะคะตึกนี้สูงมากเลยนะแล้วก็ มีความรู้สึกว่านะตอนนั้นนะครูก็เป็นคนหนึ่งที่เกือบจะซื้อตรงนี้นะแต่ว่าด้วยความที่นะโหฮอตฮิตเหลือเกินนะแบบยอดจองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเปิดใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าคอนโดเนี้ยไม่ว่างเลยนะคะไม่ว่างเลยเพราะมันอยู่ใกล้นะ อันแรกเดี๋ยววันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าในส่วนของ ย่านนี้ทำไมเขาถึงเลือกซื้อนะอสังหาก็คือเป็นในส่วนของคอนโดนะที่อยู่ใกล้ ท่าเรือนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ <laughs> ครูวิ่งหนีฝนนะทุกคนเพราะฉะนั้นมาค่ะวันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะอย่าพลาดนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะเหมือนครูเขาเรียกว่าอะไรเหมือนลงพื้นที่มานะแล้วก็เจอสิ่งดีๆก็อยากจะแบ่งปันว่าวันนี้ถ้าท่านใดนะเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของนะจะซื้ออสังหาสักชิ้นหนึ่งอย่างเช่นนะอยากจะซื้อคอนโดอะไรแบบนี้นะคะระหว่างทางเนี่ยมันมีเรื่องเล่านะ <laughs> เรื่องเล่าที่สนุกสนานเลยทีเดียวนะครูก็ มานั่ง <laughs> ในย่านนี้นะเป็นย่านที่ เขานะคะซื้อเขาเรียกว่าในเรื่องของคอนโดสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะครูก็ระหว่างทางของการกลับบ้านนี่ก็เป็นคอนโดนะที่สูงมากในย่านนี้นะมีหลายเป็นจะ20 ชั้นเนี่ยจะว่าได้นะมีหลายตึกเลยทีเดียวนะตึกที่นั่งอยู่นี่คือใต้ถุนคอนโดนะคะแล้วก็ติดกับท่าเรือแห่งหนึ่งนะในกรุงเทพแล้วฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นนะเขาเรียกว่าบอกเลยนะคะที่เห็นกันอยู่นี่นะคะนั่นใต้ถุนคอนโดนะ <laughs> สูงมากนะทุกคนและก็ใกล้ท่าเรือนั่นเองวันนี้ครูนะระหว่างทางกลับบ้านครูก็วิ่งหนีฝนแหละนะครูก็ ทางผ่านก็วัดแห่งหนึ่งนะก็มาไหว้พระเสร็จก็ ออกมาข้างนอกแล้วก็ ครูก็ แบบมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดนะระหว่างทางการกลับบ้านเนี่ยฝนตกเนี่ยครูจะไม่ได้แบ่งปันทุกคนนะเพราะฉะนั้นวันนี้ระหว่างทางมันมีเรื่องเล่าค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นอะไรที่เรียวมากนะทุกคนค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูอยากจะบอกว่าคนที่นะคะเขาซื้อคอนโดในย่านนี้เนี่ย ปัจจัยในการซื้อเนี่ยอันแรกสุดเลยที่สำคัญคือทำเลที่ตั้งค่ะทุกคนทำเลที่ตั้งนะเมื่อเดินออกจากคอนโดตรงนี้ไปนะด้านหน้านี้เป็นถนนเมนนะที่จะไปไหนก็ได้ในย่านนี้แล้วใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิที่สำคัญเห็นไหมคะว่าทำเลที่ตั้งโคตรสำคัญเลือกซื้ออสังหายังไงก็แล้วแต่ทำเลที่ตั้งเนี่ยมักจะได้รับเขาเรียกการพิจารณาเป็นอันดับต้นๆอันดับแรกเลยเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน 2ปัจจัยที่2คือเป็นเรื่องของการเดินทางการสัญจรการคมนาคมนั่นเองว่าวันนี้จะไปได้ทางไหนได้บ้างเดินออกไปทะลุไปทางนี้นะคะเดินอย่างเนี้ยจากครูไปเนี่ยก็คือนั่งรถเมล์ก็ได้คือเป็นเส้นทางถนนสายเมล์จะรถเมล์รถปรับอากาศนะคะ หรือว่า คือมีทุกอย่างและ ด้านหลังของครูเป็นท่าเรือ วันนี้การสัญจรท่าเรือแห่งนี้เมื่อสภาวะปกติคุณรู้ไหมคะครูก็เป็นคนหนึ่งนะที่มาโดยสารนะเรือในยามที่เป็นช่วงที่ฉุกเฉินเป็นช่วงที่พีคมากๆนะที่แบบว่าโอ้โหนะถนนเมนหลักเนี่ยรถติดมากมันไปไหนไม่ได้ก็ต้องลงเรือนั่งเรือไปแล้วมันจะเร็วประมาณ45นาทีหรือ40นาทีมันถึงที่หมายอะไรแบบนี้ด้านหลังก็คือเป็นท่าเรือนั่นเองเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะปัจจัยที่2คือว่าเป็นเรื่องของการคมนาคมนะทางเข้าออกเนี่ย เขาเรียกอะไรทางการคมนาคมในการเดินทางไปทำงานนั่นเองไปทำงานไปไหนต่อไหนนะคะการเดินทางเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นคือข้อที่2และข้อที่3ก็คือว่า ทางเข้าออกของคอนโดนั้นมันมีหลายทางมีทั้งเนี่ยเดินออกไปตรงถนนก็เป็นถนนเมนถัดด้านหลังนะก็ยังคงนะเดินสุดไปนะเลยท่าเรือเดินข้ามไปมันก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งคุณเห็นไหมคะว่ามันสัญจรได้กี่เส้นทาง สัญจรออกได้หลายทางนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าทางเข้าออกของคอนโดนั้นมันเดินเข้าออกเนี่ยได้เนี่ยหลายเส้นทางเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า3ปัจจัยนี้วันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญและนะแถมให้อันนี้ปัจจัยที่4ก็คือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า อาจจะมีนะ ศูนย์นะเป็นสนามเด็กเล่นอะไรแบบนี้ที่นี่นะคะเขาเรียกว่าเป็นสันทนาการเองทุกที่จะมีนะคะเพราะว่าทุกออกในคอนโดเนี่ยคือไม่ได้มีเฉพาะคนโสดหรือว่าคนที่เป็นเดี่ยว คนที่เป็นครอบครัวเขาก็มาพักอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนี่คือการนะแบ่งปันนะมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันเห็นไหมคะ ไว้ทวนนะคะอันแรกก็คือเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งสำคัญมากอยู่ตรงไหน2นะเป็นเรื่องของการเดินทางนะการสัญจรนั่นเองนะเดินไปสะดวกไหม3เป็นเรื่องของทางเข้าออกนะคอนโดอสังหาในย่านนี้เนี่ยมันมีกี่ทางกันและ4ก็คือว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสันทนาการก็คือว่าคอนโดนี้ก็จะมีนะเขาเรียกว่าอาจจะเป็น ที่สนามเด็กเล่นหรือจะเขาเรียกว่าเป็นฟิตเนสนะที่นี่มีนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่านี่แหละคือนะเป็นเรื่องเล่าระหว่างทางที่ควายเดินทางก่อนจะกลับบ้านนะคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่วันนี้ ทุกถิ่นทุกที่เนี่ยในการเลือกซื้อถ้าเรา สังเกตเห็นนะคะบอกเลยว่าโอ้โห นะเรื่องของทำเลที่ตั้งเป็นสิ่งที่สำคัญการสัญจรเป็นสิ่งที่สำคัญและทางเข้าออกในเรื่องของนะเดินเข้าเดินออกเนี่ย ในส่วนของอสังหาย่านนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคอนโดก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่ได้เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะคุณก็มาแบ่งปันนะก็เอาเรื่องราวที่มันเป็นนะมันก็เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเร็วๆเลยแหละนะก็มาแบ่งปันกันนะก่อนที่เขาเรียกว่านะ ก่อนที่ฝนฟ้าจะตกนั่นเองนะก็บรรยากาศก็อาจจะครึ้มๆสักนิดหนึ่งนะอาจจะแบบมึนๆแบบ มองแล้วนะอาจจะดูแบบอันนี้นะคะ
แหละนะ
วันนี้นะสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะ
ก็บรรยากาศ
แล้วก็ขอบคุณนะสำหรับการแบ่งปันนะท่านใด
แล้วนะอาจจะดูแบบนี้นะ
การแบ่งปันที่นะที่แชร์นะที่แชร์
นะสวัสดี นะที่เข้ามาติดตามรับชมนะที่เข้ามา
ออกไปนะคะท่านใดที่ได้แชร์และนี้ออกไป
ด้วยนะคะ
นะขอให้ได้รับกลับไปร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่า
ก็ นะสำหรับการแบ่งปันนะ ได้ การแบ่งปันที่นะที่แชร์นะที่แชร์
เขาเรียกว่าวันนี้การที่จะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่
ออกไปนะท่านใดที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไป
จงนะดูก่อนนะคะว่าวันนี้ทางเข้าออกสำคัญทำเลที่ตั้งสำคัญและนะในเรื่องของการสัญจรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าวันนี้ยังไม่มีสิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งไปเลือกซื้อนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราซื้อไปแล้วอะค่ะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่าอย่าลืมนะคะการลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยเรามักใช้เงินก้อนโตพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่นะเข้ามาติดตามรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากแชร์ไลน์นี้ด้วยนะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลน์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ในย่านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะที่คนอยู่อาศัยอ่ะจริงๆอ่ะเยอะมากแต่ช่วงนี้มันช่วงโควิดนะเขาก็เลยอาจจะแบบดูนะอาจจะดูแบบเงียบๆสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวครูให้ดูอะไรนะคะนี่นะนี่มองไปเห็นไหมคะนู่นข้างหลังนะจะเป็นท่าเรือและด้านหน้าเดี๋ยวกลับกล้องสักนิดหนึ่งนี่ด้านหน้าเห็นไหมคะจะเป็นคอนโดสูงๆอย่างนี้เลยนะคอนโดสูงนั่นจะเป็นท่าเรือนะท่าเรือแห่งหนึ่งในย่านนี้บอกเลยนะคะนี่เป็นท่าเรือในย่านนี้นะอยู่ติดกับอันนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเนี่ยแหละคือย่านนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งย่านนะที่คนอยู่อาศัยเยอะมากๆนะคะเพราะนะครูเคยนะอยากที่แบบมาซื้อตรงที่ตรงนี้นะเพราะมันเป็นแบบศูนย์กลางนะเดินทางสัญจรมันก็สะดวกอะไรแบบนี้แต่ขอโทษนะคะณเวลานั้นนี่คือไม่มีห้องว่างค่ะไม่ว่างเลยนะคะคอนโดนี้ไม่ว่างเลยทั้งสองตึกนะที่ครูให้ดูนะตึกที่ครูนั่งอยู่แล้วก็ตึกฝั่งตรงข้าม บอกเลยว่าโอ้โห ไม่มีให้นะไม่มีให้ซื้อไม่มีให้เช่าด้วยนะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงแหล่งที่นะเดินทางเข้าออกก็สะดวกนะเดินทาง สัญจรเนี่ยได้หลายทางนะจะไปรถก็ได้จะไปเรือก็ได้มันรวดเร็วเห็นไหมคะว่าเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าหากนะทุกคนนะที่เขารู้ว่าอยากจะซื้ออสังหานะไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านที่ดินหรือว่าโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่จงพิจารณานะสิ่งเหล่านี้เนี่ย 3-4 สิ่งหลักเนี่ยที่ควรไปได้แบ่งปันไปนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอย่าลืมนะคะเราต้องควักเงินนะที่เป็นก้อน ในการที่จะซื้ออสังหาในแต่ละชิ้น เพราะฉะนั้นจงนะคะเลือก ให้เขาเรียกว่าการตัดสินใจในการเลือกเนี่ยต้องมีปัจจัยเหล่านี้เข้ามาเป็นสิ่งช่วยในการตัดสินใจเพื่อได้ง่ายขึ้นโอเคไหมคะทุกคนเช่นวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังและได้แชร์และนี้ออกไปก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันขึ้นตลอดกาลก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าไลน์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครอีกหลายๆคนนะคะฝากกันนะคะและท่านใดวันนี้ที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะสนใจเรื่องการลงทุนโรงแรมนะบ้าน คอนโดหรือว่าที่ดินสนามกอล์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็มีให้คัดสรรในเพจนี้แหละนะเพจควายอสังหาก็ฝากติดตามกันนะคะวันนี้ควายก็มีให้ติดตามในทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น IG TikTok หรือ YouTube นะคะแล้วก็จะเป็นเพจนะเพจนี้นะคะเพจควายอสังหาแล้วก็ Facebook ด้วยนะคะฝากติดตามกันนะคะถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมก็กด See First ไว้แล้วเราจะได้มาเจอกันใหม่คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน